เดีย นี่เดียทำอะไรของเดียเนี่ย
นี่พี่เลิกงานมา พี่ไม่คิดจะทำงานบ้านอะไรสักอย่างเลยหรือไง งานบ้านยังไม่เสร็จเลยสักอย่าง แต่ดันมากินข้าวสบายใจเฉิบอย่างนี้เนี่ยนะ
เดีย ก็พี่เพิ่งเลิกงานมา ขอพี่กินข้าวหน่อยไม่ได้หรือไง และอีกอย่างนะ เดียก็อยู่บ้านเฉยๆไม่ใช่หรอ เป็นผู้หญิงอะก็หัดทำนู่นทำนี่บ้าง ไม่ใช่คอยให้พี่ช่วยตลอด
แล้วทำไมฉันต้องทำล่ะ ในเมื่อบ้านหลังนี้ มันเป็นบ้านของพี่กับพี่ไม้ไม่ใช่เหรอ พี่ก็ต้องเป็นคนทำสิ
ใช่ บ้านหลังนี้มันเป็นบ้านของพี่กับพี่ไม้ แต่ว่าเดียมาขออยู่เองนะ พี่ไม่ได้ขอให้เดียมาอยู่เลยอะ และเดีย จะให้พี่คอยทำนู่นทำนี่ให้ตลอดเลยเหรอ พี่คงช่วยเหลือเดียไปจนแก่เฒ่าไม่ได้หรอกนะ เดียเองก็ไม่ได้พิการซะหน่อยนี่
พี่ว่าหนูใช่ไหม
โอ๊ย
พี่คิดว่าหนูจะพึ่งพี่อย่างนั้นเหรอ ไม่มีใครที่ไหนหรอกนะ ที่จะพึ่งพี่สะใภ้แบบเนี้ย ฉันน่ะ พึ่งพี่ชายฉันดีกว่า ฉันไม่มีวันพึ่งคนนอกอย่างแกหรอก คนนอก
ได้เดีย แกพูดเองนะ แล้วแกอย่ามาเสียใจทีหลังก็แล้วกัน
ฉันน่ะเหรอ จะเสียใจอ่ะ ฉันจะเสียใจอะไร เอาเวลา ไปห่วงชีวิตตัวเองนู่น ไม่ต้องมายุ่งกับหนู
ทนหน่อยนะน้อง
พี่ปวดท้องไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวเอ้าฝน คุณกลับมาพอดีงั้นช่วยพาเดียไปหาหมอหน่อยได้ไหม สงสัยโรคกระเพาะคงกำเริบอ่ะ
เอ้า เดียไม่สบายเหรอคะ
ใช่
แล้วนี่พี่เห็นหนูสบายดีหรือไงเนี่ย โอ้ย
นะ
โอ๊ย โอ๊ยทำไมปวดหัวแบบนี้เนี่ย โอ๊ ตายแล้วตายแล้ว
แต่เมื่อกี้ มันยังดีๆอยู่นะพี่
จะทำไงได้อะตอนนี้มันปวดหัว ปวดมากๆเลยนะคุณโอ๊ยมันปวดอย่างนี้เนี่ยสงสัยอะคงพาไปหาหมอไม่ได้แล้วอะโอ๊ยตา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 ย โอ้แล้วอีกอย่างนะ มันไม่มีน้องคนไหนพึ่งพี่สะใภ้แบบนี้หรอกเวลาเขามีปัญหาเขาก็ไปพึ่งพี่ชายนู่นโอ๊ยปวดหัวไปนอนดีกว่า
ฝน
พี่เห็นไหมอ่ะ ดูเมียพี่สิ โอ๊ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทนเอาทนเอางั้นเดี๋ยวพี่ไปส่ง
โอ๊ยทำไมมันปวดท้องอย่างนี้เนี่ย พี่ฝน พี่ฝน พี่ช่วยไปเอาน้ำมาให้หนูกินได้ไหมอ่ะ หนูหิวน้ำมากเลยอะพี่
เดียหิวน้ำเหรอ อ๋อ งั้นรอแป๊บนึงนะแป๊บเดียวแป๊บเดียว
โอ๊ย
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง ฮัลโหลคุณ พอดีว่าน้องคุณหิวน้ำอ่ะทำยังไงดีอะคะ ว้ายตาย ให้ฉันเอาให้น้องคุณเหรอ คุณ ทำแบบนั้นไม่ได้หรอก มันไม่มีพี่สะใภ้คนไหนทำให้น้องแบบนั้นหรอกนะ เวลาเขามีปัญหาอะไรอ่ะเขาก็ต้องพึ่งพี่ชายของเขาสิ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะคุณ เดีย พี่บอกพี่ไม้ให้แล้วนะ อดทนอีกแป๊บเดียวนะเดี๋ยวพี่ไม้ก็เลิกงานแล้วว่า เฮ้ อีก1 2 3 4 5อุ้ยแค่5 ชั่วโมงเองเดี๋ยวพี่ไม้ก็เลิกแล้วรอแป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยวก่อนสิพี่ฝน
เดีย พี่ว่า อันนี้น่ากินอ่ะ
นี่คุณเมื่อเช้าอ่ะฉันไปซื้อแหวนมา เขาจัดโปรโมชั่นด้วยนะ ซื้อ2 วงมีส่วนลดให้ด้วย ฉันน่ะก็เลยซื้อให้แม่ของฉันอีกคู่หนึ่งเหมือนกันเป็นใช่ไหม
อ๋อ เออฝน เมื่อกี้คุณบอกว่ามันจัดโปรเหรอ แล้วทำไมคุณไม่ซื้อไอเดียบ้างอ่ะ
ซื้อให้ทำไมอะคะ แม่ฉันก็ไม่ใช่นี่
ฝน
นี่พี่ฝน พี่เป็นพี่สะใภ้หนูนะทำไมพี่พูดแบบนี้กับหนูอะ
แล้วแกเคยเห็นฉันเป็นพี่สะใภ้ด้วยเหรอ
พี่ไม้พี่จะไม่พูดอะไรหน่อยแล้วเนี่ย
พอเถอะพอ เถียงกันอยู่นั่นแหละสองคนเนี้ย งั้นผมซื้อไอเดียเอง
มันก็ต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วล่ะค่ะ ก็คุณน่ะเป็นพี่ชายของน้องเขานี่ อีกอย่างอ่ะน้องเขาก็คงไม่อยากจะพึ่งพาพี่สะใภ้แบบฉันหรอก
นี่ ทำไมไม่เอาเสื้อผ้าฉันมาซักด้วย
นี่เดีย แกจำคำพูดของแกไม่ได้เหรอ แกเป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอว่าแกจะไม่พึ่งคนนอกแบบฉัน สะใภ้คนนอกแบบฉันน่ะ ก็คงไม่ต้องทำอะไรให้แกแล้วล่ะ ถ้าเกิดว่าแกอยากจะซักผ้า แกก็ไปบอกพี่ชายของแกโน่นให้เขามาซักให้มันไม่ใช่หน้าที่ของฉัน
โอ๊ย แก อีคนนอกมันนี่โอ๊ยนี่แกว่าฉันใช่ไหม มันนี่เลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำอะไรกันเนี่ยโอ้ยหยุด ทำอะไรกันเนี่ยฮะ
พี่ไมค์คะ นี่ พี่ดูเมียพี่สิ ซักผ้าก็ซักแต่ของตัวเองอะ แล้วของหนูล่ะ เมียพี่อะทำอะไรก็ไม่เคยเห็นหัวหนูเลย คิดว่าบ้านหลังเนี้ย มันมีอยู่กันแค่สองคนหรือไง พี่ไมค์คะ ว่างๆอะ หัดสอนเมียพี่ด้วยนะคะ ว่าการเป็นสะใภ้ที่ดีอะ มันควรจะทำยังไง
เดียแต่พี่ว่า
เดีย เดียอย่าเสียเวลาไปฟ้องพี่ไมค์เขาเลยดีกว่า เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าพี่ไมค์เขาอะก็ต้องพึ่งคนนอกแบบพี่เหมือนกัน เรื่องในบ้านทั้งหมดอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายภายในบ้านเรื่องกับข้าวเรื่องถูบ้านเรื่องอะไรทั้งหมดภายในบ้านอะพี่เป็นคนรับผิดชอบเองทั้งหมด เดียฟ้องพี่ไมค์ไปอะ มันก็คงไม่มีประโยชน์อะไรหรอกนะ
นี่พี่คิดว่าพี่มาแต่งงานกับพี่ไมค์พี่จะทำอะไรก็ได้งั้นเหรอ
แล้วเดียเป็นน้องของพี่ไม้อะเดียคิดว่าเดียมีสิทธิ์ทำทุกอย่างเลยเหรอฮะ
นี่พี่ไมค์ ถ้าเมียพี่มันจะไม่ให้เกียรติหนูขนาดเนี้ย เราก็ไม่ต้องอยู่ร่วมกันละ
เดีย แต่นี่มันบ้านผมกับพี่นะ
พี่ไม้ หนูเป็นน้องสาวของพี่นะ พี่จะไล่หนูแบบนี้อะแล้วหนูจะไปอยู่ที่ไหนล่ะพี่
เดีย นั่นมันก็เป็นปัญหาของเดียไหมอะ เดียคิดว่าพี่ชายของเดียจะยอมให้พี่ทำทุกอย่างให้เดียไปจนวันตายเลยหรือไง ตลอดที่ผ่านมา พี่ก็ทำดีกับเดียมาโดยตลอด แต่เดียไม่เคยเห็นคุณค่าของพี่เลย บอกว่าพี่เป็นคนนอกไม่เห็นคุณค่าด่าพี่อย่างงุ้นอย่างนี้ แล้วตอนนี้อะ เดียจะเอาอะไรจากพี่อีก พี่ว่านะ ถ้าเกิดว่าเดียไม่เห็นความสำคัญของพี่อะ เดียก็เชิญไปให้คนอื่นเขาอะเลี้ยงดูหรือว่าเดียไปพึ่งพาคนอื่นเขาเถอะออกไปซะไป
ไม่ ฉันจะไม่ไปไหนทั้งนั้น
อ๋อ หรือว่า เดียไม่มีที่พึ่งที่อื่นแล้วอะ เดียก็เลยต้องมาพึ่งพาคนนอกแบบพี่ ใช่ไหม
ไม่ ฉันไม่มีวันพึ่งพี่สะใภ้แบบแกหรอก พี่ไม้คะ พี่คงจะไม่ไล่หนูออกจากบ้านใช่ไหมคะ
เอ่อ
พี่ไม้ ได้ งั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พี่สองคน ก็ไม่ต้องมาเรียกหนูว่าน้องอีก
ได้ งั้นแกก็รีบไปเก็บข้าวของแล้วออกไปจากบ้านฉันซะ คืนแกยังอยู่ต่ออีกแล้วก็ ฉันจะแจ้งข้อหาบุกรุก ไป
แก
เดี๋ยว ฉันเอาคืนสำหรับที่แกทำกับฉันเมื่อกี้